สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ คลิปนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันครับ หาดูโน่นดูนี่ ก็มา เจอกับต้นไม้ที่กำลังแตกใบ ใหม่ๆครับ ก็ดูสวยดีครับ โดยเฉพาะต้นนี้ครับ เขาเรียกต้นรัง ไม้รัง เป็นไม้เนื้อแข็ง ขนาดกลาง ไม้รังนี่คนไทยสมัยก่อนก็นิยมเอามาสร้างบ้าน คู่กับไม้เต็ง แล้วก็ไม้รังกับไม้เต็งนี่จะมีลักษณะใกล้เคียงกัน มันก็จะมีจุดสังเกตรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แตกต่างกัน คือต้นรังนี้เปลือกจะหนา แล้วก็จะมีนวลนวล มีนวลเป็นจุดเป็นดวง ตามเปลือก ออกสีเทาๆ แล้วก็จะเป็นร่องแตกสะเก็ดคล้ายๆรอยไถ ส่วนอันนี้คือใบอ่อน ที่เขาเรียกว่าเต็งเต็งลังเว้า ตรงโคนก้านขั้วก้านของ ไม้ลังจะเว้าคล้ายๆรูปหัวใจ แต่ถ้าเป็นไม้เต็งก็ จะไม่เว้าจะเต็ม ก็จัดเป็นไม้เนื้อแข็งอีกชนิดหนึ่งครับ เนี่ยใบสีเขียวอ่อน กำลังสวยครับ ครับผมเคยเห็นดอกนะครับ <coughs> โทษครับ เคยเห็นดอกนะครับ ดอกเต็งนี่มันไอ้ดอกไม้รังนี่มันจะสีเหลือง แต่นานๆจะออกดอกสักครั้งสามปีสี่ปีจะออกสักครั้งหนึ่ง ไม่ได้ออกทุกปี ต้นนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่ครับ เพราะว่าพื้นที่บริเวณนี้มันจะมีดินน้อย มีหินเยอะ ธาตุอาหารมันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ รากมันก็เดินไม่สะดวก ครับก็นำมาแบ่งปันเอามาฝากให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ ไม้รังแตกใบใหม่ ก็สวัสดีครับ